อยากมีชีวิตดีขึ้นให้เริ่มต้นจากสิ่งสิ่งนี้ ทุกคนอ่ะก็น่าจะมีช่วงเปลี่ยนผ่านไม่ว่าจะเป็นเข้าไปเรียนโรงเรียนใหม่ เข้าไปเรียนมหาลัย หรือว่าเริ่มต้นทำงาน หรือว่าเข้าไปเจอในสังคมใหม่ๆ โดยทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับความไม่แน่นอน ซึ่งตอนเด็กๆนะครับผมก็เป็นเด็กที่ไม่ได้สนใจอะไรมากครับก็เป็นเด็กทั่วไปนี่แหละเรียนเล่นเกมนอนแค่นี้เลยไม่ได้สนใจว่าอนาคตฉันจะทำยังไงดี ฉันจะต้องวางแผนเรียนอะไร ฉันต้องวางแผนการเงินยังไง โดย background นะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายคนหนึ่งคือตอนเด็กๆเนี่ยมันก็มีรูปที่พ่อแม่ถ่ายให้ แต่พอเราขึ้นระดับมัธยมเมื่อไหร่เนี่ยเราเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในหน้าตาของตัวเองมากขึ้น ไม่มั่นใจในลักษณะภายนอกของเรา เริ่มรู้สึกกลัวกล้องไม่อยากถ่ายรูปแบบเวลามีใครจะถ่ายรูปเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบพ่อแม่ถ่ายให้อะไรเงี้ยก็จะแบบทำหน้าตึงใส่เพราะว่าไม่อยากให้ถ่าย โดยช่วงมัธยมเนี่ยผมก็จะแทบไม่มีรูปภาพตัวเองแบบเป็นภาพเดี่ยวเลยเพราะว่าไม่ happy เวลาเห็นตัวเองดังนั้น รูปภาพที่มีเนี่ยก็คือเป็นรูปภาพเวลาเพื่อนแอบถ่ายเพื่อมาลงเป็น Happy Birthday หรือว่าเป็นรูปรวมกับเพื่อนในห้องเรียน แล้วพอขึ้นมปลายเนี่ยอาการเนี้ยมันก็ยิ่งหนักขึ้นเพราะว่าช่วงมต้นเนี่ยมันเป็นโรงเรียนชายล้วนพอเป็นช่วงมปลายเนี่ยมีผู้หญิงเข้ามาเรียนด้วย เรารู้สึกกังวลกับตัวเองมากกว่าเดิมเพราะว่าปกติเราไม่เคยสนใจอะไรไงแต่พอมีผู้หญิงเข้ามาเนี่ยมันก็นิดหน่อยใช่ไหมไม่มั่นใจกว่าเดิมอีกความไม่มั่นใจประกอบกับการเจอสังคมใหม่ๆเนี่ยเราก็จะคิดเยอะมากเลยเวลาเราจะคุยกับใครเป็นครั้งแรกนะเราก็จะรู้สึกว่าเราจะคุยกับเขายังไงดี เราควรจะพูดอะไร พูดแบบนี้เขาจะชอบไหมเราพูดได้ดีมากพอหรือเปล่า แล้วประกอบกับการที่ไม่ได้วางแผนว่าอนาคตจะทำอะไรดีเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตวนลูปมากไม่มีละเรียนเล่นเกมนอนวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ โดยตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่ามหาลัยเรียนอะไรดี ไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าเราจะทำอะไรดีอ่ะโดยความ down เนี้ยมันก็สะสมไปเรื่อยๆ เรารู้สึกไม่มั่นใจกับตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันทำให้เราเป็นคนคิดมากแล้วพอเราคิดมากๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวเดียวดายแบบไม่มีใครที่จะคุยด้วย จนวันหนึ่งอ่ะผมจำได้เลย ผมไปเดินห้างกับแม่ แล้วแม่เขาก็อยากจะซื้อเสื้อผ้าให้ตามปกติเลย ตอนนั้นแม่จะซื้อเสื้อเชิ้ตให้ เสื้อเชิ้ตในหุ่นอ่ะใส่ออกมาแล้วมันสวยมันเท่มากเลย แต่ตอนนั้นตอนเด็กๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเสื้อเชิ้ตที่มันอยู่ในหุ่นทำไมถึงมันดูดี พอเราใส่ออกมาเนี่ยทำไมมันแบบดูไม่ดีมันดูแบบดูไม่มั่นใจในตัวเองมากแบบพอเห็นในกระจกคือแบบอะไรเนี่ยแบบไม่อยากเห็นตัวเองเลย แล้วเหมือนว่าตอนนั้นอ่ะเซลล์เขาคงได้ยินผมคุยกับแม่ทำไมมันไม่เท่มันไม่ดูดีเหมือนในหุ่นเลยเซลล์เขาก็บอกว่าเพราะหุ่นอ่ะมันมีกล้ามทำให้ตอนนั้นผมรู้ว่าเอ้ยหุ่นมีกล้ามแต่เราเนี่ยผอมมากเลยสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนัก ห้าสิบห้าเนี่ยคือกระดูกเดินได้ก็รู้สึกว่าในเมื่อหุ่นมีกล้ามใส่เสื้อเชิ้ตแล้วดูดี ถ้าเรามีกล้ามเนี่ยเราก็น่าจะดูโอเคมากกว่าเดิมหลังจากนั้นผมบอกแม่เลยว่าพาไปสมัครฟิตเนสหน่อยโดยตอนนั้นนะแม่ก็รู้สึกลังเลว่ามันจะเปลืองเงินหรือเปล่าแต่ผมก็ไปออกกำลังกายทุกวันเลยไม่ว่าฝนจะตกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเรียนเยอะแค่ไหนผมก็จะนั่งรถสองแถวไปฟิตเนสเพื่อจะออกกำลังกายเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราไปออกกำลังกายมันเหมือนกับการเล่นเกมทุกครั้งที่เราไปออกกำลังกายแล้วมันมีการพัฒนาไม่ว่าเราจะแรงเยอะขึ้นหรือว่ามันแบบแขนมันดูใหญ่ขึ้นนิดหน่อยเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนว่าเรา level up คือตอนนั้นผมจำได้เลยว่าผมเป็นคนที่ผอมมากนะแต่มันไม่มีกล้ามเนื้อท้องพอผมออกกำลังกายได้ประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยกล้ามท้องมันเริ่มมาเป็นซิกแพคอ่อนมากๆเลยสี่ก้อนแบบที่ต้องเกร็งตัวแบบจะต้องเบ่งกล้ามช่วยผมก็หาความรู้จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละผมไม่รู้เลยว่าจะต้องกินโปรตีนแป้งไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้ผมแค่รู้อย่างเดียวว่าโอเคจะสร้างกล้ามเนื้อต้องกินให้มากกว่าเดิมตราบใดที่เราไม่ ล้มเลิกความตั้งใจเนี่ยมันก็ไปต่อได้เรื่อยๆ จากคนที่ไม่เคยคิดจะทำอะไรใหม่ๆเลย พอเราได้ลองทำดูแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลง เราเจอสิ่งที่เราชอบ พอถึงจุดๆนึงเนี่ยทุกอย่างมันก็ค่อนข้างโอเคมากขึ้นครับ เพราะว่าตอนแรกเราไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยเวลาคุยกับคนอื่น เราไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร ไม่มี skill การพูดเลย แต่พออย่างน้อยเรามี hobby เรามีสิ่งที่เราสนใจ เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น มันก็รู้สึกว่า skill การพูดเราดีขึ้น skill การเข้าสังคมเราดีขึ้น จนตอนนั้นนะผมถึงขั้นตัดสินใจว่าโอเค ฉันอยากเรียนเกี่ยวกับออกกำลังกาย ก็เลยดูพวกวิทย์กีฬาอะไรอย่างงี้ไว้ แต่มันก็มีปัญหาที่ใหญ่มากๆครับ คือตอนขึ้นม สี่ เนี่ยผมตัดสินใจเข้าเรียนสายศิลป์คำนวณ เพราะว่ารู้สึกว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นอะไรที่ยาก แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเรียนอะไรทำไมเราต้องเรียนสิ่งที่มันยากๆด้วย แต่ปัญหาคือคณะวิทย์กีฬาในตอนนั้นน่ะเขารับแค่สายวิทย์ตอนนั้นมันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆกับการที่เด็กม ห้า เพิ่งมารู้ตัวว่าอยากจะเรียนอะไร แล้วสิ่งที่เราต้องเรียนเนี่ยมันต้องสอบความถนัดด้านวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันยากมากๆ ขนาดเด็กสายวิทย์เขาเข้าไปสอบเนี่ยยังทำไม่ค่อยได้เลย แล้วเด็กสายศิลป์ที่เรียนวิทยาศาสตร์แค่ไม่กี่หน่วยกิตอ่ะมันจะไปรอดได้ยังไง ผมก็พยายามเรียนพิเศษแบบเอาตายเลยนะ เรียนทุกวันเรียนทุกวันจนถึงตอนนึงเราก็รู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว มันเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆ แต่ว่ามันน่าจะยากเกินไปตอนนั้นเราเริ่มคิดถึงความเป็นไปได้แล้ว ถ้าเราสอบมหาลัยไม่ติดเนี่ยมันก็จบเลยนะ เราไม่รู้เราจะเรียนอะไรต่อเลยนะ ดังนั้นผมเบนเข็มมาเข้าเรียนเอกชนครับมหาลัยเอกชนเขามีทุนการศึกษาให้พอดี ผมก็แบบลองวัดน้ำหนักดูแล้วว่า เรียนสิ่งที่ชอบ แต่ไม่รู้เราจะได้เรียนหรือเปล่านะ แล้วเรามีโอกาสแค่ที่เดียวด้วย เพราะว่าที่อื่นเขาไม่รับเรากับเรียนสิ่งที่เราถนัดอย่างน้อยเรียนสิ่งที่เราถนัดเนี่ยมันก็น่าจะไม่ลำบากอะไรมาก ผมก็เลยเลือกเข้าเรียนเอกชน แต่สุดท้ายนะครับหลังเรียนจบผมก็กลับมาทำงานสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายก็คือทำคอนเทนต์แชร์ วิธีการพัฒนาตัวเอง แชร์ประสบการณ์กับแชร์สิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะรู้ให้เร็วกว่านี้ มีประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะรู้สึกแบบผมเพราะผมมั่นใจว่าคนที่มี feeling เดียวกันเนี่ยมันต้องมีไม่มากก็น้อย ดังนั้นนะครับถ้าใครรู้สึกหลงทางเนี่ยแล้วไม่รู้จะทำอะไรดีลองออกกำลังกายพัฒนาตัวเองดูครับเพราะว่าการที่เราออกกำลังกายเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายจะเป็นนักเพาะกายนะออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็น domino effect ครับเพราะว่าการที่เราออกกำลังกายจนมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ต้องใช้วินัย ซึ่งวินัยเนี่ยมันก็คือสิ่งพื้นฐานที่คนที่เขาประสบความสำเร็จจะต้องมีคือเรื่องวินัย แล้วความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เรื่อง social skill อะไรเงี้ยเราก็ไปพัฒนาเพิ่มเติมหลังจากที่เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกล้าทำสิ่งใหม่ๆกล้าคุยกับคนใหม่ๆก็ประมาณนั้นแหละครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ลองดูครับ